สวัสดีทุกคนวันนี้แตจะมารีวิวเสื้อยืดที่แตสั่งซื้อมาจากเพจ Facebook ที่ชื่อว่ายืนพื้น และวันนี้สินค้าก็มาส่งถึงมือแตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้แตจะมาแกะถุงแล้วก็เอาเสื้อที่แตสั่งซื้อมาเนี่ยมารีวิวให้กับทุกคนได้ดู ซึ่งสีที่แตสั่งซื้อมานะคะ ก็จะเป็นสีดำ1ตัว และก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เป็นสีขาวนะคะ ก็จะ ทั้ง2ตัวนี้นะคะ สำหรับเสื้อยืดทั้ง2ตัวที่แตสั่งซื้อมาในวันนี้เป็นเสื้อยืดตัวละ100บาท และไซส์ที่แตสั่งซื้อมาก็คือไซส์ L อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีดำแตก็เลือกเป็นไซส์ L เช่นกัน เพราะแตคิดว่าตัวเสื้อยืดไซส์ L นี่น่าจะเป็นเสื้อยืดที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ แกะถุงเสื้อยืดสีดำดูไปพร้อมๆกันเลยว่าตัวเนื้อผ้าข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่ ตัวป้ายนะคะก็จะเขียนว่ายืนพื้น แล้วก็เขียนคำว่าไซส์ L มีเขียนตัว cotton 35% แล้วก็โพลีเอสเตอร์อีก 65% อันนี้ก็คือตัวเนื้อผ้าของเสื้อยืดนะคะของยี่ห้อยืนพื้น ตัวเนื้อผ้าที่แตได้สัมผัสดูก็คือเป็นเนื้อผ้าที่ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ เป็นเนื้อผ้าที่โอเคเลยในราคาเพียง100บาท นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเลยก็คือเป็นเสื้อยืดสีขาว เดี๋ยวแตก็จะลองมาแกะดูไปพร้อมๆกับทุกๆคนเลย นะคะ เดี๋ยวหาที่แกะก่อน คือเสื้อยืดสีขาวเนี่ยก็เป็นเสื้อยืดหนึ่งที่เราสามารถใส่ได้ทุกๆโอกาสเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวเสื้อยืดสีขาวเนี่ยมันจะมีความบางขนาดไหนเนาะ นะคะ ก็ลักษณะของคอก็ถือว่าเป็นคอที่โอเคเลยเป็นคอกลมนะคะ เนื้อผ้าด้านในก็ถามว่าสีขาวมันบางไหมสำหรับผู้หญิงแต่คิดว่ามันบางนะ มันบางแล้วก็สามารถที่จะมองเห็น ชุดชั้นในได้นะคะที่เราใส่เข้าไปสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อผ้าก็คือเป็นเนื้อผ้าเดียวกันกับเสื้อยืดสีดำเลยต่อไปนะคะ เดี๋ยวแตจะทดสอบใส่เสื้อยืดทั้ง2ตัวให้กับทุกคนได้ดู สีแรกนะคะ เรามาเริ่มใส่เสื้อยืดสีดำดูกันเลยปุ๊บ นี่นะคะ ก็เป็นไซส์ที่พอดีกับตัวแตเลย เป็นไซส์ที่แตต้องการเลย ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป พอเราใส่กับกางเกงนะคะ เป็นกางเกงสแล็กสีดำก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นขนาดที่พอดีมากๆนะคะ เป็นแบบนี้เลย และถ้าเรานะคะต้องการให้การแต่งตัวของเราดูมีความน่าสนใจ เราสามารถที่จะยัดเสื้อยืดเนี่ยเข้าไปในกางเกงแบบนี้ ก็ทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ยดูดีไปอีกแบบเลย เรามาดูตัวเสื้อยืดแบบใกล้ๆเวลาที่แตใส่แล้วขยับเคลื่อนไหวร่างกายแล้วจะเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้ตัวขนาดเลยก็คือขนาดพอดีกับแตมากๆตัวเนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้าที่ ใส่สบายนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีขาวสีขาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เวลาที่เราใส่แบบไม่ยัดในนะคะแบบปล่อยแบบสบายๆเดินตลาดเดินห้างหรือว่าใส่ในวันสบายๆก็จะเป็นแบบนี้นี่ถ้าแต่ยัดในก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยดูเท่และดูน่ารักไปอีกแบบว่าไหมเนี่ยชมตัวเองไปอีก เรามาดูรูปทรงนะคะของเสื้อยืดสีขาวแบบใกล้ๆตัวแขนนะคะก็จะมีความยาวที่ประมาณศอกของแตนะคะก็ประมาณนี้นี่ ก็เป็นขนาดที่พอดีกับแตเลยและถ้าใครนะคะที่สนใจอยากสั่งซื้อเสื้อยืดนะคะแบบแตก็สามารถที่จะเข้าไปในเพจยืนพื้นในเพจ Facebook นะคะก็จะมีตัวเสื้อยืดนะคะหลากหลายสีให้เราได้เลือกสีที่เราชอบและสีที่เราอยากใส่มากที่สุดมาได้เลยตัวเสื้อยืดก็ตัวละ100บาทนี่นะคะสีดำสีขาวสี น้ำเงินสีโอหลากหลายสีมากเลยเป็นเทาๆนะคะก็มีหลากหลายสีให้เราเลือกเราสามารถที่จะเข้าไปดูในเพจแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆกันได้เลยนี่โอ้มีแต่สีที่ สวยๆทั้งนั้นเลยใครชอบสีอะไรเลือกซื้อตามที่ตัวเองชอบได้เลย มีทั้งสีหวานสีพื้นๆนี่นะคะก็สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลย